รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะ เกษตรทำกินวันนี้นำคุณผู้ชมมาในพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 16 อำเภอที่มีพื้นที่การเกษตรจำนวนกว่า 160,000 ไร่ และแน่นอนค่ะว่าภาคการเกษตรนั้น ส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องใช้น้ำเป็นตัวแปรสำคัญค่ะ และจากการที่กล่าวมาข้างต้น โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาระโนดกระแสสินมีหน้าที่บริหารจัดการและจัดสรรน้ำในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ 4 อำเภอจังหวัดสงขลา ประกอบด้วยอำเภอระโนด อำเภอกระแสสิน อำเภอสทิงพระ และอำเภอสิงหนคร รวมไปถึงอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชบางส่วนค่ะ ซึ่งในส่วนของอำเภอระโนดนั้นนะคะ ก็มี 5 ตำบลด้วยกันค่ะ ที่ใช้น้ำจากโครงการส่งน้ำ 100% ได้แก่ตำบลบ้านขาว ตำบลตะเคลียตำบลบ้านใหม่ ตำบลคลองแดน ตำบลแดนสงวน รวมไปถึงตำบลท่าบอนและตำบลระโนดบางส่วนค่ะ และด้วยความหวังของการช่วยลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวนะคะ จึงทำให้เกิดเป็นแปลงนาสาธิตขึ้นค่ะ โดยใช้ชื่อว่า โครงการบริหารจัดการน้ำในนาข้าวแบบประณีต รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามได้ในรายการวันนี้พร้อมๆกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะเราสองคนก็อยู่กันที่หมู่ที่1นะคะตำบลบ้านขาวอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ ข้างๆดิฉันทั้งสองฝั่งนี้นะคะนั่นก็คือ
แปลงนาสาธิตนะครับ การทำนาแบบเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวครับ
อยู่ฝั่ง
ฝั่งขวามือของเรานะครับ
ขวามือค่ะและในส่วนของฝั่งซ้ายมือ
อันนี้เป็นการทำนาตามพฤติกรรมของชาวบ้านในเขตพื้นที่ที่นี่เลยครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ในส่วนของโครงการส่งน้ำของชลประทานมาทำตัวอย่างให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ระโนดดู
ครับ
ว่าการทำนาเปียกสลับแห้ง
ครับ
กับการทำนาด้วยวิถีดั้งเดิมของเกษตรกรเนี่ยอันไหนจะมี
ครับ
ผลผลิตที่ได้มากกว่ากันใช่ไหมคะแต่ในส่วนของเปียกสลับแห้งเหมือนที่พี่โอ๊ตบอกอะค่ะตรงนี้เนี่ยในความหมายคือทำไมถึงมายกตัวอย่างในการวิธีทำนาแบบเปียกสลับแห้ง
ครับครับ ครับ คือมันเป็น เราต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่าข้าวเนี่ยเป็นพืช ไม่ใช่พืช ต้องการใช้ตลอดเวลานะครับ
ที่ต้องการน้ำตลอดเวลาค่ะ
มันจะมีช่วงระยะเวลาที่ไม่ต้องการน้ำ ด้วยนะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบการทำนานะครับก็เราก็มีการสลับ การให้น้ำนะครับ
ค่ะ
ในครอบหนึ่งเนี่ยในรอบการเพาะปลูกเนี่ยหนึ่งรอบเนี่ยเราจะ หยุดการให้น้ำเนี่ยประมาณ2ครั้ง
ค่ะ
นะครับก็คือจนให้สภาพดินเนี่ยมันแตกระแหงนะครับแล้วก็ เราจะดำเนินการ หว่านปุ๋ยนะครับแล้วก็ให้น้ำไป
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
คือตรงช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของ ข้าวจะแตกกอ
อา
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกสักพักหนึ่งจนก่อนที่ข้าวจะดำเนินการออกรวงเนี่ยนะครับ
ตั้งท้อง
ตั้งท้องนะครับตั้งท้องก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็จะปล่อยให้มันแห้ง นะครับแล้วก็เราก็จะหว่านปุ๋ย
อือฮึ
นะครับแล้วก็จะให้น้ำอีกครั้งหนึ่ง
อื
นะครับ
ม
จากรูปแบบ ที่ว่าเนี่ยนะครับคือผมเนี่ย ตอนที่อยู่ในพื้นที่ของโครงการส่งน้ำศึกษาปัตตานีเนี่ย
ค่ะ
เราก็ได้ดำเนินการทำการทดลองตามรูปแบบนี้นะครับในเขตพื้นที่ บ้านกุแบศิลาอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับเราก็
ค่ะ
เปรียบเทียบกันลักษณะเช่นนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ตรงในเขตพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
จากที่ชาวบ้าน ทำนะครับผลผลิตก็อยู่ที่ประมาณ450กิโลต่อไร่ นะครับแต่ถ้าทำแบบเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวอย่างที่ผมว่าเนี่ยครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ที่นั่นอยู่ที่700กิโลต่อไร่
โอ้
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าผลผลิตเนี่ยมันเพิ่มขึ้นประมาณ 47%
โอ้ก็เกือบ50%เลยนะคะพี่ค่ะ
นะครับ ใช่ครับ แล้วก็ในเรื่องของปริมาณน้ำที่ใช้เนี่ยมันลดลงประมาณ
ค่ะ
20%
อืม
นะครับที่นั่นนะครับจากการทดลองที่นั่นพอผมมาอยู่ที่นี่เนี่ยผมก็เลย
ค่ะ
เนื่องจากว่าอย่างที่ ทราบแล้วนะครับน้องการทราบแล้วว่าโครงการส่งน้ำศึกษาและนวดกระแสสินเนี่ยเราใช้การสูบน้ำนะใช้ไฟฟ้าในการสูบน้ำ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ถ้าเกิดว่าเราสามารถลด การ ใช้น้ำนะครับก็ทำให้ปริมาณกระแสไฟฟ้าเนี่ยลดลงด้วยเพราะฉะนั้นต้นทุน
ค่ะ ก็ลดลง
ในการลดลง
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือถ้ามองถึงก็คือเป็นความคาดหวัง
ครับ
ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า ในส่วนของแปลงสาธิตที่พี่โอ๊ตนำมาสาธิตให้กับพี่น้องชาวระโนด
ครับ
ได้เห็นนะคะแล้วก็ได้เห็นผลผลิตจริงๆตรงนี้จะเหลือระยะเวลาอีกสักประมาณเท่าไหร่คะที่สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้แล้วก็จะได้มาวัดกันได้ว่า
ครับ อ่าฮะ
ระหว่าง แปลงสาธิตกับแปลงที่พี่น้องเกษตรกรปลูกเองเนี่ยอันไหนจะได้ผลผลิตกว่ากันก็คือวัดกันที่ผลผลิตใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อาค่ะ
ก็เกษตรกรก็มุ่งหวังนะครับว่าอยากจะทราบว่าถ้าเราทำ อย่างที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
ผลผลิตเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวเราก็จะมีการตรวจวัดนะครับ
เมื่อกี้ ค่ะเหมือนเมื่อกี้ที่ได้พูดคุยกับน้องอีกคนนึงบอกว่า ฝั่งเนี้ยจะใช้ปริมาณข้าวน้อยกว่า
ครับ
ใช่ไหมคะก็คือประมาณ
ใช่ครับ 15 กิโลต่
15 กิโลต่อไร่ฝั่งนี้จะเป็น
อไร่ ครับ
25 กิโลต่อไร่
เกี่ยว ใช่ครับ
จากการที่เราเห็น ในภาพกว้างๆก็คือจะเห็นว่าฝั่งที่เกษตรกรทำเองเนี่ยจะขึ้นแบบ
แน่น
แน่นมากเพราะว่าใช้ปริมาณข้าวเยอะกว่า
ครับ ครับ
แต่ฝั่งเนี้ยจะ ห่างๆกัน
ห่างๆก็จะเป็นผลดีครับเพราะจะทำให้ข้าวเนี่ยมันสามารถแตกกอได้เยอะขึ้น
อ๋อค่ะ
กอข้าวมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ
ดีนะครับการทำนาเปียกสลับแห้งนี่ ผลผลิตก็ได้ดีกว่า ที่ทำมาแบบเก่าๆนะครับ ขอขอบคุณชลประทานครับที่ ให้การสนับสนุนเรื่องการทำนาเปียกสลับแห้งนะครับ ชลประทานก็เวลาหน้าแล้งชลประทานก็สูบน้ำให้ช่วยเหลือชาวนานะครับ เวลา หน้าน้ำท่วมชลประทานก็เอาเครื่องมาบริการดูด น้ำออกจากทุ่งนา ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
จากรูปแบบที่ว่า เมล็ดพันธุ์ที่ใช้ในการทำนะครับจากชาวบ้านทำ25 กิโลต่อไร่ลดต้นทุนในการทำนะครับซึ่ง ทางเราก็คาดหวังว่าถ้าชาวบ้านเข้าใจนะครับว่า ปริมาณน้ำที่ใช้เนี่ยลดน้อยลงนะครับส่งผลทำให้ เราก็สูบน้ำจากทะเลสาบเนี่ยน้อยลงด้วย ต้นทุนการสูบน้ำก็คือค่ากระแสไฟฟ้านะครับในแต่ละรอบเนี่ย
ต้นทุนเหมือนกัน
ก็ลด เหมือนเป็นต้นทุนการผลิตเหมือนกันก็จะรัฐก็จะเสียค่าใช้จ่ายกระแสไฟฟ้าน้อยลงด้วยครับ
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่จะไปคุยกับ พี่ที่มาดูแลในเรื่องของการทำแปลงสาธิตกันค่ะว่าเขาจะมีวิธีดูแลยังไงปลูกยังไงให้น้ำแบบไหนเดี๋ยวจะไปคุยกับเขากันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะดิฉันก็อยู่กับน้องเมย์นะคะซึ่งเป็น นักวิชาการเกษตรปฏิบัติการสถานีทดลองการใช้น้ำชลประทานที่ 8 นครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะน้องเมย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะให้น้องเมย์ได้พูดถึงในเรื่องของการทำนาแบบ เปียกสลับแห้งหรือการ
ค่ะ การจัดการน้ำในแปลงนาแบบประณีตค่ะ
แบบประณีตอันนี้คือเหมือนกันแต่พูดคนละอย่างกันแบบเข้าใจง่ายก็คือการทำนาแบบเปียกสลับแห้งเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับแปลงสาธิตนะคะที่นี่เป็นการ
ค่ะ
ร่วมมือกันของหน่วยงานในกรมชลประทานค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของการ จัดทำแปลงสาธิตขึ้นมาก็เพื่อที่จะ ส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ เรียนรู้การประหยัดน้ำในการทำนาค่ะ
ค่ะ อันนี้คือหลักๆเลยก็คือให้ลดการใช้น้ำเพราะว่าปกติเดิมเนี่ยถ้าพูดถึงในส่วนของพื้นที่อำเภอระโนดเนี่ยส่วนใหญ่ชาวนาก็จะเน้นในเรื่องของการใช้น้ำมากกว่าใช่ไหมคะก็คือตามวิถีดั้งเดิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เหมือนถ้าเป็นแปลงสาธิตที่ทางน้องเมย์นำมาสาธิตให้กับพี่น้องเกษตรกรดูเนี่ยจะเป็นการลดน้ำ
ค่ะ
ค่ะแล้วขั้นตอนเลยตั้งแต่การเริ่มหว่านหรือตั้งแต่การเริ่มปลูกอะค่ะ
ค่ะ
มันมีขั้นตอนยังไงที่แตกต่างกับการทำนาแบบดั้งเดิมของชาวระโนด
ค่ะ ในช่วงแรกในการเตรียมแปลงนะคะ การเตรียมแปลงการหว่านต่างๆ เราใช้แบบเกษตรกรเลย ค่ะ เสร็จสิ่งที่เราลดลงมาก็คือจำนวนเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ในช่วงที่เราจัดการน้ำในแปลงนานะคะ โดย ใช้รูปแบบของเปียกสลับแห้งเข้ามา ก็คือเป็นช่วงก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยครั้งแรก
อือฮึ อืม
เราจะปล่อยให้แปลงนาแห้งจนดินแตกระแหง เราถึงจะใส่ปุ๋ยเข้าไปค่ะ สำหรับแปลงสาธิตเนี่ยเราจะใช้น้ำน้อยกว่าแปลงเปรียบเทียบ
อืม
แปลงเปรียบเทียบนั้นเราจะใช้ การส่งน้ำแบบที่ชาวบ้านในพื้นที่ทำเลย ก็คือจะขังน้ำตลอด
ก็คือขังน้ำไว้ในนาตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะแต่ในส่วนของแปลงสาธิตเนี่ยจะมีการเอาปล่อยแห้งบ้างแล้วก็ให้น้ำบ้าง
ปล่อยให้แห้ง ค่ะเปียกบ้างแห้งค่ะ
ค่ะระยะเวลา ที่เราจะปล่อยน้ำเนี่ยมีกี่ห้วงเวลาคะ
จะมี 2 ช่วงหลักๆ ก็คือก่อนใส่ปุ๋ยครั้งแรก แล้วก็ก่อนใส่ปุ๋ยครั้งที่2
อือฮึ
แล้วโดยปกติอยู่แล้วก่อนเก็บเกี่ยวนั้นชาวนาจะปล่อยให้น้ำแห้งอยู่แล้ว เป็นปกติค่ะ
อืม แบบเดิม
ค่ะ
วิถีดั้งเดิม
ค่ะ
อันนี้จากที่เราสาธิตมาเนี่ยเราเริ่มหว่านตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เริ่มหว่านตั้งแต่ 11 มิถุนายนค่ะ
อ่าฮะจนถึงตอนนี้ก็ตีว่าประมาณ2 เดือน
ตอน ค่ะ เกือบ 2 เดือนแล้วค่ะ
แล้วก็ต้องทิ้งไว้อีกประมาณเท่าไหร่ถึงจะเก็บเกี่ยวได้
ประมาณเดือนกว่าค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นข้าวกข79 อายุเก็บเกี่ยวเขาจะอยู่ที่ 112 ถึง 118 วันค่ะ
อืม แล้วทำไมถึงเลือกข้าวพันธุ์นี้เพราะอะไรมีเหตุผลไหมคะหรือว่า
ก็คือเป็นพันธุ์ที่ชาวบ้านนิยมปลูกอยู่แล้วด้วย
อ๋อในพื้นที่
หนึ่ง ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในการ ทดลองเราก็ต้องเก็บข้อมูลต่างๆซึ่งการปลูกข้าวที่
อืม
มีอายุ เก็บเกี่ยวยาวกว่านะคะจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วน
อืม
ค่ะ
แล้วตั้งแต่หว่านมา 11 มิถุนาจนถึงปัจจุบันเนี้ยเราสามารถเห็นข้อแตกต่างอะไรบ้างแล้วคะที่สามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจนเลย
ถ้าเห็นได้ชัดก็คือการแตกกอ
ค่ะ
ค่ะ ข้าวที่เราจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งเขาจะมี จำนวนต้น ต่อกอเยอะขึ้น
เยอะขึ้น
ค่ะ
ลดเมล็ดพันธุ์ลดปุ๋ยที่สำคัญก็คือลดน้ำใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยพอเรา
ค่ะ ค่ะ
ลดน้ำแล้วมันจะมีผลดียังไงบ้าง
ถ้าเกิดข้าวเนี่ยถ้าเขามีน้ำขังตลอดเวลามันจะทำให้ รากและก็ลำต้นเขาไม่แข็งแรง
อือฮึ
การที่ปล่อยให้เขามีช่วงที่แห้งบ้าง มันจะทำให้ลำต้นและก็รากเขาแข็งแรงขึ้นค่ะพอรากแข็งแรงเขาก็จะหาอาหารได้เยอะขึ้นก็ทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม อืมก็คือลดน้ำลดปุ๋ยลด
ใช่ค่ะ
เมล็ดพันธุ์
แล้วก็ยังลดสารเคมีด้วย
ลดสารเคมีด้วยอันนี้ถ้าเกิดชาวบ้านสนใจนะคะสามารถจะติดต่อไปที่ไหนได้บ้างถ้าเกิดอยากจะทำแบบแปลงสาธิตบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็สามารถติดต่อได้นะคะที่โครงการส่งน้ำทุ่งระโนดกระแสสินหรือว่าสถานีทดลองการใช้น้ำชลประทานที่8นครศรีธรรมราชได้เลยค่ะ
โอเคค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นแปลงสาธิตนะคะที่น้องเมย์เข้ามาดูแลระบบเพื่อที่จะเป็นแปลงทดลองให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่อำเภอระโนดนั่นเองค่ะ
ค่ะ
สำหรับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาระโนดกระแสสินนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สำนักงานชลประทานที่ 16 เล็งเห็นถึงความสำคัญของพี่น้องเกษตรกรและประชาชนในเขตลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา โดยเน้นช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยพัฒนาแหล่งน้ำและเพิ่มพื้นที่ชลประทานตามศักยภาพของลุ่มน้ำให้เกิดความสมดุลบริหารจัดการน้ำอย่างบูรณาการให้เพียงพอทั่วถึงและเป็นธรรมทั้งในยามหน้าแล้งและหน้าฝน
โครงการส่งน้ำรักษาและโนดกระแสสินนะครับเป็นหน่วยงานหนึ่งของกรมชลประทานนะครับซึ่งมีภารกิจในการเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับในเรื่องของ น้ำแล้งน้ำท่วมนะครับซึ่งโครงการจะรับผิดชอบอยู่ด้วยกัน 4 อำเภอนะครับในพื้นที่ของคาบสมุทรสทิงพระซึ่งประกอบไปด้วย อำเภอระโนดอำเภอกระแสสินอำเภอสิงหานครแล้วก็อำเภอสทิงพระนะครับอยู่ในเขตพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระ ในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ ภารกิจหลักก็ในเรื่องของการบริหาร น้ำเพื่อส่งน้ำให้กับพื้นที่การเพาะปลูกนะครับ ซึ่งเราจะมีอาคารชลประทานนะครับครอบคลุมอยู่ในเขต 4 อำเภอด้วยกัน ในเขตของอำเภอระโนดนะครับเราก็จะมีอาคารชลประทานหลักๆก็คือสถานีสูบน้ำทุ่งระโนดนะครับซึ่งสูบน้ำจากแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ก็คือทะเลสาบสงขลานะครับสูบน้ำจืด ผ่านเครื่องสูบน้ำนะครับซึ่งมีขนาด 2.2 ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาทีจำนวน 10 เครื่องนะครับส่งมายังคลองส่งน้ำนะครับคลองส่งน้ำชลประทานนะครับ แล้วก็กระจายน้ำ เข้าสู่ระบบชลประทานนะครับเพื่อกระจายน้ำเข้าสู่แปลงนาในพื้นที่นะครับก็ จะครอบคลุมอยู่ใน 5 ตำบลในเขตอำเภอระโนดนะครับมีพื้นที่นะครับบริการในพื้นที่ประมาณ 200,000 กว่าไร่นะครับในส่วนของระบบ คลองชลประทานนะครับหลังจากที่เราได้สูบน้ำจากทะเลสาบสงขลาผ่านเครื่องสูบน้ำนะครับด้วยอัตรา 2 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจำนวน 10 เครื่องที่มีอยู่นะครับเราก็จะส่งมาทางคลองชลประทานนะครับซึ่งเป็นคลองดาดคอนกรีตนะครับเรียกว่าคลองส่งน้ำสายใหญ่นะครับมีความยาวประมาณ 14 กิโลนะครับแล้วก็มีคลองแยกซอยไปทั้งซ้ายขวาอีก 9 คลองนะครับก็มีกระจายอยู่ในเขตพื้นที่ 5 ตำบลอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับในสองข้างทางเนี่ยสองข้างทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นที่ราบนะครับก็จะเป็นพื้นที่นานะครับแล้วก็จะประกอบไปด้วยสวนปาล์มน้ำมันนะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับอันนี้คือพืชหลักๆนะครับที่ณสถานการณ์ปัจจุบันที่มีอยู่นะครับเป็นอย่างนั้น ในส่วนของการช่วยเหลือนะครับส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่ข้าวนาปีนะครับเราจะดำเนินการสูบน้ำในช่วงของประมาณต้นเดือนมีนานะครับระยะเวลาในการเพาะปลูกเนี่ยก็ประมาณ120วันนะครับก็ขึ้นอยู่กับชนิดของข้าวที่เกษตรกรจะเลือกมาดำเนินการปลูกนะครับในส่วนของข้าวนาปรังเนี่ยเราจะดำเนินการ เริ่มเพาะปลูกช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาช่วงฤดูข้าวนาปีนะครับในเขตของคาบสมุทรทิ้งพระจะเริ่มประมาณเดือนมีนานะครับ เริ่มเดือนมีนาระยะเวลาในการเพาะปลูกเขาก็ขึ้นอยู่กับชนิดของพันธุ์ข้าวก็ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ไม่เกิน120วันนะครับในส่วนของข้าวนาปรังก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะเริ่มเพาะปลูกเนี่ยประมาณปลายเดือนกุมภานะครับก็แล้วก็ระยะขึ้นอยู่กับระยะการ สูบน้ำนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรนะครับเราต้องประเมินนะครับว่า สำคัญก็คือค่าความเค็มนะครับของค่าความเค็มของน้ำที่เราจะสูบที่หน้าโรงสูบนะครับว่าจะต้องมีค่าความเค็มต้องไม่เกิน 1.5 กรัมต่อลิตรเราจะมีการตรวจวัด หน้าโรงสูบในทุกวันนะครับว่า แต่ละวันเนี่ยค่าความเค็มอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างณวันนี้นะครับค่าความเค็มอยู่ที่ 0.3 กรัมต่อลิตรนะครับก็เราสามารถดำเนินการสูบน้ำได้ถ้าค่าความเค็มเกินกว่า 1.5 กรัมต่อลิตรเนี่ยมันจะเกิดผลเสียกับข้าวทำให้ข้าวเนี่ยผลผลิตต่ำแล้วก็ค่าความเค็มเนี่ยจะไปตกค้างอยู่ในดินซึ่งใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูเนี่ยนานนะครับใช้ระยะการฟื้นฟูประมาณ3ปีครับ การบรรเทาอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ ในช่วงของประมาณเดือนพฤศจิกาถึงเดือนมกราในแต่ละปีนะครับ ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับทางโครงการก็จะมีการตรวจสอบนะครับอาคารชลประทานต่างๆนะครับให้มีสภาพพร้อมใช้นะครับยกตัวอย่างเช่นประตูระบายน้ำเราก็จะไปดูในเรื่องของเครื่องกว้านบานระบายว่าสามารถใช้งานได้อย่างปกติสามารถยกเปิดปิดบานได้นะครับแล้วก็การเตรียมพื้นที่นะครับ อย่างการกำจัดวัชพืชในคลองธรรมชาติต่างๆนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายมีการขุดลอกคลองนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายและอีกส่วนหนึ่งเครื่องไม้เครื่องมือที่สำคัญในช่วงอุทกภัยก็คือเครื่องสูบน้ำนะครับเราก็มีแผนที่ดำเนินการสำรวจพื้นที่นะครับว่าพื้นที่ที่ มีปัญหาน้ำท่วมนะครับเราก็ไปกำหนดจุดติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับประมาณในเขตพื้นที่ตรงนี้มีอยู่ประมาณ15จุดเราก็จะส่งเครื่องสูบน้ำที่เรามีอยู่นะครับไปประจำจุดแล้วก็จะดำเนินการติดตั้งให้แล้วเสร็จ ก่อนวันที่15ตุลาเพื่อ เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ ปริมาณฝนที่จะตกหนักในพื้นที่ครับ ในเขต พื้นที่เกษตรนะครับก็เนื่องจากว่ามีฝนตกมันก็ อาจจะมี น้ำท่วมขังนะครับก็สามารถติดต่อมาที่โครงการส่งน้ำศึกษาและนุกระแสสินได้โดยตรงหรือโทรที่เบอร์1460ครับสามารถติดต่อแล้วก็แจ้งมา ทางเราได้นะครับเราก็จะ เข้าไปสำรวจพื้นที่ว่ามีผลกระทบตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็เราจะเข้าไปดำเนินการให้การช่วยเหลือครับ ในห่วงระยะเวลานะครับที่มีเหตุการณ์ฝนตกหนักนะครับเราพร้อมนะครับเรามีทีม ข้าราชการพนักงานราชการนะครับเราสแตนบายอยู่ในพื้นที่นะครับ24 ชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือ ชาวบ้านแล้วก็ท้องที่ท้องถิ่นเนี่ย ให้ทันเวลาครับ
ตอนนั้นทำนารอน้ำฝน ปีละหนึ่งครั้ง แต่หลังจากทำนาปีละหนึ่งครั้ง ได้รับผลผลิตไม่ได้เท่าที่ควร พอมีทางชลประทานมาตั้งเพื่อสูบน้ำช่วยเหลือเกษตรกร ทำนาได้ปีหนึ่งสองครั้ง ผลการทำนาผลผลิตก็ได้ดี ซึ่งระบบการจัดการน้ำของชลประทาน สามารถ ส่งเข้าสู่แปลงนาให้เกษตรกรได้รับน้ำกันอย่างทั่วถึง ซึ่งโครงการนี้ ผมเองซึ่งในฐานะที่เป็น ตัวแทนเกษตรกรเป็นประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำประชาสามัคคี ต้อง ยินดีกับเกษตรกรที่มีชลประทานมาตั้งเพื่อสูบน้ำช่วยเหลือในการทำนา ซึ่งเป็นโครงการของพ่อหลวงร.9 ผมเองซาบซึ้งในน้ำพระทัยของพ่อหลวงเป็นอย่างยิ่งที่ได้มองเห็นถึงการ จัดการน้ำให้กับเกษตรกร ที่ทำนาทำสวนทำไร่ในพื้นที่ของอำเภอระโนด ตรงนี้ผมเองก็ ปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างสูงที่มีน้ำพระทัยจากพ่อหลวงร.9 ครับ
ในพื้นที่อำเภอระโนดเดิมเกษตรกรมีการปลูกข้าวกันปีละครั้งค่ะ เป็นในห้วงเวลาย่างเข้าหน้าฝนในอดีต คือประมาณช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน และจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ แต่หลังจากที่มีโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาระโนดกระแสสินขึ้นในพื้นที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถปลูกข้าวได้ปีละ2 ครั้ง คือในช่วงต้นเดือนมกราคม จะเป็นการปลูกข้าวนาปี และจะเก็บเกี่ยวในห้วงเดือนเมษายนไม่เกินเดือนพฤษภาคมค่ะ และจะมีการปลูกข้าวนาปรังในช่วงเดือนมิถุนายน เก็บเกี่ยวประมาณเดือนตุลาคม ซึ่งปัจจุบันนะคะโซนระโนดจะนิยมปลูกข้าวเพื่อจำหน่าย เพราะได้ผลผลิตดีและต้านทานโรคได้ดีนั่นเองค่ะ โดยเฉลี่ยต่อไร่นะคะ 500-700 กิโลกรัม แต่ถ้าหากแปลงไหนที่มีความอุดมสมบูรณ์จะอยู่ที่ 900-1,000 กิโลกรัมต่อไร่เลยล่ะค่ะคุณผู้ชม และข้าวที่นิยมปลูกกันนั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวพันธุ์ปรับปรุงของกรมการข้าว อาทิ พันธุ์กข29 กข41 กข43 และพันธุ์กข79 ค่ะ เนื่องจากสภาพพื้นที่ของอำเภอระโนดนั้นจะเป็นดินเหนียว จึงไม่เหมาะกับการปลูกข้าวหอมมะลินั่นเองค่ะ สำหรับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาระโนดกระสายสินนอกจากจะมีความสำคัญในการบริหารจัดการน้ำเพื่อหล่อเลี้ยงพี่น้องเกษตรกรในการทำนาซึ่งเป็นอาชีพหลักแล้วนะคะ ในฤดูแล้งเกษตรกรหรือพี่น้องในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระยังสามารถนำน้ำจากแหล่งน้ำชลประทานมาใช้ในการเสริมรายได้ด้วยการปลูกพืชระยะสั้นชนิดอื่นๆ อาทิ เมลอนสีทอง แตงกวา พริกขี้หนู ฟักทอง หรือฟักเขียว นอกจากนี้เกษตรกรบางส่วนยังปรับพื้นที่นาของตนเองมาทำเป็นเกษตรแบบผสมผสาน สร้างอาชีพสร้างรายได้ตลอดทั้งปีค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ พี่น้องเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ก็ต้องตระหนักถึงประโยชน์และความสำคัญของการใช้น้ำอย่างมีคุณค่า เพื่อจะได้มีน้ำไว้ใช้ได้อย่างเพียงพอและยั่งยืนตลอดไป